สวัสดีครับพบกับช่องนักบินน้อยของครูชาตินะครับวันนี้นะครับก็หลังจากที่ เรานะครับได้ ทำการสร้างปีกนะครับ สร้างปีกเสร็จเรียบร้อยนะครับซึ่งปีกลักษณะก็จะเป็นรูปโค้งนะครับที่ผมเคย สอนไปในคลิปที่แล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบุปีกนะครับ ชุดแผนหางเอ้ยแผนหางนะครับแล้วก็ชุดปีกนะครับ วิธีการนะครับก็ เราหาซื้อนะครับตามร้านยี่สิบบาทนะครับมันจะเป็น ผ้ายางนะครับพลาสติกบางๆนะครับ หรือภาษา เครื่องบินพลังยางที่เรียกกันนะครับที่เรียกกันทั่วไปนะครับเรียกว่าไมล่ายี่สิบบาท ซึ่งที่ชื่อไมล่ายี่สิบบาทเพราะว่า เราหาซื้อมาจากร้านที่ขายพวกของยี่สิบบาทนั่นเองนะครับก็เวลาไปซื้อนะครับก็ บอกนะครับว่าเป็นผ้าคลุมวัสดุอะไรต่างๆครับที่มันห่อละยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับประมาณนี้แล้วแต่ร้านที่ขายนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ให้ดูนะครับขึ้นรูปให้ดูข้างบนนี้นะครับก็รูปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ อ่ะมันก็จะมีสีขุ่นกับสีใสนะครับก็เลือกใช้ได้เลยส่วนแบบที่เราจะเอามาบุนะครับ ก็จะใช้เป็นไม้หรืออะไรก็ได้นะครับเป็นบุขึ้นมาตามขนาดที่เราต้องการนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นขนาดหกสิบคูณสามสิบนะครับเพื่อเอาไว้ บุปีกนะครับบุปีกโดยเฉพาะซึ่งปีกนะครับก็ สำหรับตามแบบนะครับก็จะกว้างยี่สิบเซนนะครับยาวห้าสิบสี่เซนนะครับที่แบบผมลงแจกไว้นะครับก็ วันนี้นะครับก็หลังจากที่เรา ได้อันนี้เสร็จแล้วนะครับ ปีกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ วางนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะวางทดสอบดูก่อนนะครับว่ามันพอดีหรือเปล่านะครับ มันเหลือเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับพอดีไหมปีกเรานะครับซึ่ง ผมวางแล้วมันก็พอดีเพราะผมทำเผื่อไว้อยู่แล้วนะครับก็ยาวหกสิบปีกเราแค่ห้าสิบสี่นะครับด้านกว้างสามสิบปีกเราแค่ยี่สิบนะครับก็เหลือก็ตัดทิ้งอ่ะคราวนี้การที่เราจะ บุทำยังไงถึงถึงจะติดนะครับวิธีการนะครับ เราจะต้องใช้กาวอันนี้นะครับ เขาเรียกว่ากาวสเปรย์นะครับหรือสเปรย์กาวนะครับก็มีหลายยี่ห้อนะครับส่วนยี่ห้อนี้ก็ ใช้ผมก็ใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นยี่ห้อนี้นะครับหรือยี่ห้ออื่นใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ฟิกว่ายี่ห้อไหนนะครับก็ ไปพ่นนะครับพ่นใส่ด้านบนนะครับด้านบนของปีกนะครับ ด้านบนนะครับแล้วเราค่อยเอามาวางนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพ่นกันเลยดีกว่าครับ อ่าสำหรับวิธีการพ่นนะครับเราก็จะวางชิ้นงานนะครับก็คือปีกเราลงกับ อ่าอะไรก็ได้นะครับเป็นกล่องเป็นอะไรก็ได้นะครับแต่ผมวางไว้กับ อ่าล้อรถนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะใช้สเปรย์กาวนะครับในการฉีดเขย่าก่อนนะครับ พ่นก็จะประมาณนี้นะครับพ่นเสร็จแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ผมพ่นเสร็จแล้วนะครับก็คือพ่นด้านนี้นะครับผมก็จะวางเลยครับ ลองดูที่ที่แบบนะครับก็คือเป็นตัวนี้นะครับทิ้งไว้นานไม่ได้นะครับเดี๋ยวกาวแห้งนะครับก็ ติดเลยนะครับวางตามแบบที่เราได้ วางไว้ตอนแรกนะครับ ค่อยๆวางลงนะครับ จะได้ไม่บิดเบี้ยวนะครับ วางลงแล้วก็ใช้มือนะครับกด ไล่ทีละด้านนะครับ ย้ำนะครับทีละด้านนะครับเพื่อป้องกันนะครับ การบิดเบี้ยวนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่ ไล่นะครับไล่ ตรงนี้ จะเกิดความ สวยงามนะครับ ทำให้ปีกนะครับ ไม่หย่อนนะครับ แล้วไล่ด้านนี้ นะครับ อ่ะมันมีเศษฝุ่นนะครับผมก็จะดึงออกตรงนี้นะครับไล่ด้านนี้ครับคราวนี้ กดเลยนะครับ อ่า วันนี้ นะครับมาดูการบูปีกนะครับ ตรงนี้พยายามอย่าให้ ฟิล์มมันตึงนะครับถ้าตึงเนี่ยปีกจะมีอาการบิดเบี้ยวได้นะครับพอได้แบบนี้แล้วเราก็คว่ำลงนะครับ คว่ำอีกด้านลงกดครับคราวนี้ ด้านนี้แหละครับมันจะ ทำให้ฟิล์มนะครับติดกับไม้ ครับได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเรากดลงไปนะครับ กดให้มันชิดกับ ชายหน้าปีกแล้วก็ริบนะครับ อ่า นี่นะครับ ไล่ทุกจุดนะครับ เพื่อป้องกันที่มันจะหลุดได้นะครับ อาจจะ ไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับถ้าการ ถ้ามันไม่ติดแล้วเราแก้ทีหลังนี่แก้ยากนะครับ อ่ามันจะการงานแก้ไขนี่จะแก้ยากกว่ากว่าประกอบสร้างนะครับก็ให้ระมัดระวัง สร้างให้ ให้เรียบร้อยอ่ะจะได้ประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะ ตัดเลยนะครับซึ่งวิธีการตัดเนี่ย จริงๆก็แล้วแต่ถนัดนะครับ อ่าในวันนี้นะครับก็จะใช้เป็น เข็มนะครับหรือลวดลนไฟร้อนๆแล้วก็มาตัดฉลุเลยหรือบางท่านอาจจะใช้ใบมีดโกนนะครับตัดอย่างนี้ก็คือแล้วแต่ความถนัดนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูการตัดกันต่อก็ลำดับต่อไปนะครับที่เราจะตัดนะครับก็จะใช้เป็น อันนี้เป็น เข็มนะครับร้อยมาลัยนะครับก็มีเทียน ไฟแช็กนะครับผมก็จะจุดเลยนะครับ จุดนี้นะครับแล้วก็ใช้ นี้นะครับลนไฟนะครับให้ ได้ความร้อนแดงๆนะครับแล้วเราก็นำมาตัดได้เลย วิธีการนี้นะครับก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับใช้เวลาไม่นาน หรือบางท่านที่บอกว่า ใช้ใบมีดโกนนะครับก็ ต้องอาศัยความ มือนิ่งนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าถ้า ไปโดนไม้ หรือส่วนอื่นนะครับอาจจะทำให้ ขาดหักนะตอนนี้ได้ความร้อนนะครับผมจะยกขึ้นให้ดู นิดนึงนะครับจะได้มองเห็นถนัดนะครับ เลือกใช้นี่ครับ แหย่ลงไปนะครับ ตัดเลยครับผมจะเลือกตัดส่วนที่เป็น ส่วนโค้งก่อนนะครับเนื่องจากว่า ตรงส่วนโค้งเนี่ย ก็จะต้องอาศัยความ ละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า นะครับส่วนโค้งก็จะอาศัยความละเอียดและก็รวดเร็วนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ดึงเลยครับ ตอนนี้ส่วนโค้งได้แล้วเหลือแค่ส่วนตรงครับมันก็จะทำง่ายเลยครับคราวนี้ลากทีเดียวนะครับ สุดเลย ผมขอลากข้างหลังก่อนนะครับ ลากข้างหลังก่อน นะครับหลุดแล้วครับ เหลือด้านหน้านะครับก็ทำเหมือนเดิมครับ ด้านหน้าผมก็จะทำเหมือนเดิม นะครับด้านหน้าทำเหมือนเดิมเลยครับ ลากเร็วหน่อยก็ได้นะครับถ้ามันร้อนนะครับนะครับหลังจากนั้นก็จะได้ออกมาเป็นปีกนะครับ ที่เราบุแล้วนะครับ นี่นะครับ สังเกตไฟนะครับนี่ครับถ้าบุมันจะมีนี่นะครับจะค่อนข้างตึงแล้วก็สวยงามไม่บิดนะครับเพราะว่าเราไม่ดึงมากนะครับ ปีกนะครับก็จะเป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับ การบุปีกนะครับก็ ประมาณนี้ นะครับสำหรับนักบินน้อยของครูชาตินะครับการบุปีกนะครับ ส่วนคลิปต่อไปนะครับเราจะมาดูการ ยกปีกนะครับส่วนแผ่นหางนะครับทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับ คลิปต่อไปเรามาดูการ ยกปีกนะครับวิธีการยกปีก คือยกสองข้างเนี่ย วิธีการยกยังไงนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนักบินน้อยของครูชาติด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาต่อไปนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ